สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวไมค์ ลอย เอ ดี สี่ ดี Pro นะครับ รุ่น Pro นะครับ เอ ดี สี่ ดี Pro นะครับ หัวไมค์เป็นสีทองนะครับผม อ่า เสียงที่ได้ยินเสียงนี้เลยนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นตู้ลำโพงบลูทูธธรรมดาเนี่ยแหละ อ่า สามารถย้ายสัญญาณอัตโนมัติได้นะครับผม แล้วก็ หัวไมค์กำลังส่ง สามสิบ วัตต์นะครับ อ่า แบตเตอรี่ บ่งบอกที่ตัวเครื่องแล้วก็ตัวไมค์นะครับผม อ่า
นี่นะครับ
เราสามารถย้ายสัญญาณได้นะครับ
อ่าเพื่อนๆพี่ๆดูข้างหลังนะครับ เสาจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะแต่ละ แต่ละช่องอ่ะ A กับ B อ่ะสัญญาณโคลานกันเลยนะครับ Channel A นี่นะครับจะเป็น หกร้อยเก้าสิบสี่ถึงเจ็ดร้อยนะครับ ส่วน Channel B จะเป็น เจ็ดร้อย ถึงเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะครับ ไม่สามารถชนกันได้แน่นอนครับ เพราะว่าคนละคลื่นความถี่กันนะครับ อ่า เสาก็โคลานกันนะครับ นี่ ใส่ให้ถูกด้วยนะครับ นี่หัวไมค์เป็นอย่างนี้นะครับ เอ ดี สี่ ดี Pro นะครับ ตัวไมค์มีน้ำหนักสี่ขีดนะครับผม อ่า เดี๋ยวให้ลองเสียงอีกทีนะ
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสียงก็จะแนวนี้เลยนะครับผม ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า อันนี้จะเป็นตัวบอกสัญญาณนะครับ ว่าสัญญาณเต็มนะครับ ตอนนี้นะครับผม เพราะไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ลองอยู่แค่หน้าร้านนะครับ อ่า ท่านใดสนใจทักมานะครับ ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับผม อ่า สวัสดีครับ